สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ เราได้จอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะเดินไปที่ธรรมอุทยาน เพราะว่าบริเวณหน้าธรรมอุทยาน พื้นที่จอดรถไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้มีคนมากันเยอะมาก และก็ในระหว่างที่เราได้เดินไปกันนะคะ เราก็ได้มาพบเจอกับคุณยายท่านนี้ ซึ่งก็ได้พูดคุยและสอบถามกันว่า คุณยายมาจากไหน คุณยายบอกว่าแกมาจากจังหวัดสุพรรณ แกตั้งใจจะมากราบหลวงปู่ และเราก็ได้มาถึงที่ธรรมอุทยานกันแล้วนะคะ เอ่อ บริเวณนี้เป็นบริเวณด้านหน้าค่ะ ซึ่งผู้คนก็มาเช่าบูชาวัตถุมงคลกันมากมาย ด- ด้านหน้าบริเวณนี้จะเป็นที่ขายของแล้วก็ปล่อยให้เช่าวัตถุมงคล และในบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณข้างในธรรมอุทยานนะคะ คนก็มากันเยอะมาก บางคนก็มานอนตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ที่ศาลาแห่งนี้แหละค่ะ จะมีผู้คนมานอนรอ เพื่อกราบชมบารมีของหลวงปู่ศิลากันในวันนี้ และผู้คนก็เริ่มเดินเข้าไปจับจอง เอ่อ พื้นที่นั่งเพื่อจะรอกราบและชมบารมีของหลวงปู่มหาศิลากันบริเวณด้านในกันแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศภายในกันค่ะ